สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ชันก็จะมายกตัวอย่าง 5 ชื่อบริษัทดังมูลค่าหมื่นล้านนะคะกับเคล็ดลับความปังโดยการใช้ชื่อบริษัทมงคลค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัจจุบันนะคะในการทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งนะคะให้ประสบความสำเร็จนั้นนะคะมีความยุ่งยากแล้วก็มีความแข่งขันนะคะค่อนข้างสูงทีเดียวเลยละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดใครนะคะอยากจะเริ่มต้นบริษัทที่ดีนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยการเลือกใช้ชื่อที่ดีและความเป็นมงคลนั้นถือเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ค่ะเรามาถอดรหัสเคล็ดลับกันนะคะว่า 5 บริษัทดังมูลค่าหมื่นล้านนะคะมีบริษัทไหนกันบ้างนะคะที่เลือกใช้ชื่อที่เป็นมงคลค่ะ สำหรับหลักวิชานะคะที่เราจะนำมาใช้ในการตั้งชื่อแบรนด์ตั้งชื่อบริษัทหรือตั้งชื่อร้านนะคะเราเรียกว่าหลักเลขศาสตร์ค่ะหลักเลขศาสตร์เป็นหลักที่ใช้ในการแทนค่าพยัญชนะนะคะไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะคะออกมาเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งค่ะซึ่งเราสามารถดูการแทนค่าตัวเลขนี้นะคะได้ดังตารางค่ะจะเห็นได้ว่านะคะตัวอักษรกไก่ดอเด็กทอทหารทอถุงพอสำเภาแล้วก็ตัวรอรึนะคะหรือว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษได้แก่ตัว A ตัว I ตัว J ตัว Q แล้วก็ตัว Y นะคะสามารถถอดค่าเลขศาสตร์นะคะออกมาเท่ากับค่าตัวเลขเท่ากับ1นั่นเองค่ะซึ่งเวลาเราตั้งชื่อนะคะเราก็ควรจะนำตัวอักษรทั้งตัวนะคะมารวมกันนะคะแล้วก็ได้ผลรวมออกมาเป็นค่าเลขศาสตร์ที่อยู่ในกลุ่มดีค่ะก็จะช่วยส่งเสริมดวงกิจการนะคะให้ประสบความสำเร็จและเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ เรามาติดตามกันนะคะว่า 5 ตัวอย่างชื่อบริษัทมงคลมูลค่าหมื่นล้านนั้นที่จะสามารถถอดเลขศาสตร์ออกมาเป็นเลขมงคลนั้นมีบริษัทอะไรกันบ้างค่ะ 1 นะคะบริษัท Mercedes-Benz ค่ะหรือว่าคนไทยนะคะเรียกติดปากกันว่า Benz นั่นเองค่ะบริษัท Mercedes-Benz นั้นเป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายรถยนต์นะคะสัญชาติอเมริกันค่ะ สัญลักษณ์ของรถยนต์ยี่ห้อนี้เป็นรูปดาวสามแฉกล้อมรอบด้วยวงกลมถือกำเนิดในปี 1926 ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์ในฝันของหลายๆคนด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นรถที่ดูหรูหรามีระดับนั่นจึงทำให้หลายคนต้องการเป็นเจ้าของของรถยนต์แบรนด์นี้ค่ะซึ่งบริษัท Mercedes-Benz นะคะสามารถถอดเลขศาสตร์ได้เท่ากับ 50 ค่ะ 2 นะคะบริษัท Ford Motor ค่ะซึ่งบริษัท Ford นะคะก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะที่มีประวัติความยาวนานนะคะมามากกว่า 1 ศตวรรษเลยทีเดียวค่ะ บริษัท Ford นะคะเป็นบริษัทผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกันค่ะ ซึ่ง Ford นะคะเป็นยี่ห้อของรถที่ได้มาจากชื่อสกุลของนายเฮนรี่ฟอร์ดอัจฉริยะบุคคลนักประดิษฐ์ ผู้ก่อตั้งกิจการรถยนต์ฟอร์ดขึ้นในสหรัฐอเมริกา สัญลักษณ์ของรถยนต์ฟอร์ดที่ใช้กันทั่วโลกเป็นรูปวงกลมสีน้ำเงิน มีเส้นขอบสีขาว และตรงกลางเป็นตัวอักษรฟอร์ดสีขาว ฟอร์ดเริ่มกิจการในสหรัฐอเมริกาเมื่อปีคริสตศักราช 1903 หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการขยายตัวออกสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะ ซึ่งบริษัท Ford Motor นะคะสามารถถอดเลขศาสตร์ได้เท่ากับเลข 45 ค่ะ 3. บริษัท True Corporation นะคะได้ก่อตั้งขึ้นในปี 2533 ค่ะ ซึ่งในตอนแรกนะคะได้ใช้ชื่อว่าบริษัท Telecom Asia Corporation ค่ะ เริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์พื้นฐานหรือโทรศัพท์บ้านนั่นเองนะคะ ภายใต้สัญญาร่วมงานและร่วมลงทุนกับองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย หรือบริษัท TOT ในปัจจุบัน และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในปี 2536 ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เครือข่ายโทรศัพท์ 5G และโทรทัศน์ระบบดิจิตอลค่ะ ซึ่งบริษัท True Corporation นะคะสามารถถอดเลขศาสตร์ได้เท่ากับเลข 56 ค่ะ 4 นะคะ บริษัท King Power International ค่ะ ก็ได้ดำเนินการนะคะกิจการร้านค้าปลอดภาษีอากรแห่งแรกนะคะในประเทศไทยค่ะ ซึ่งกลุ่มธุรกิจของบริษัท King Power ยังขยายไปยังกลุ่มธุรกิจอื่นๆ ได้แก่ โรงละครอัครา โรงแรมพูแมน สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้นะคะ และกลุ่ม King Power มหานครค่ะ ซึ่งบริษัท King Power International นะคะ สามารถถอดเลขศาสตร์ออกมาได้เท่ากับเลข 19 นั่นเองค่ะ 5 นะคะ บริษัท Honda Trading Asia นะคะ ก็เป็นบริษัทที่ดำเนินการในเรื่องของการนำเข้าส่งออกและจัดจำหน่ายนะคะ ชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังจำหน่ายนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้ารวมถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิต เช่น เหล็ก อลูมิเนียม และพลาสติกเรซินให้กับกลุ่มบริษัท Honda ซึ่งบริษัท Honda Trading Asia นะคะ สามารถถอดเลขศาสตร์ได้เท่ากับเลข 64 ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 5 บริษัทดังมูลค่าหมื่นล้านนะคะ ที่ก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการเลือกใช้ชื่อมงคลด้วยเช่นกันค่ะสำหรับใครนะคะที่มี plan ในเรื่องของการจดตั้งบริษัทใหม่ ก็อย่าลืมนำหลักเลขศาสตร์นะคะ ไปใช้พิจารณาในการประกอบการตั้งชื่อบริษัทด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ อาจารย์ชันก็มีการให้บริการการตั้งชื่อบริษัทมงคลด้วยเช่นกันค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดชื่อไม่ออก แล้วก็ต้องการให้เรานะคะ ตั้งชื่อบริษัทมงคลให้ทางเราก็ยินดีที่จะดูแลให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ชันต้องลาไปก่อนและพบกับสาระดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ